อูม วิยะดาย้อนวัยลงคลิปเมื่อ 45 ปีก่อนแม่สวยมากจริงๆคนดูเป็นล้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงอาวุโสที่มีเสียงหัวเราะเป็นเอกลักษณ์อูม วิยะดาอุมารินทถึงวันนี้แม่อูม ยังคงมีผลงานด้านการแสดงให้เห็นอยู่อย่างต่อเนื่องแต่ชีวิต ในตอนนี้แม่อูมได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเป็นระยะเวลากว่า 6 ปีแล้ว ที่มีโอกาสย้ายตามลูกชายและหลานๆไปใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ ในจังหวัดเลยได้เริ่มต้นโครงการเกษตร ผสมผสานบนพื้นที่กว่า 10 ไร่ติดแม่น้ำเพื่อปลูกผักผลไม้เลี้ยงสัตว์และอื่นๆอีกมากมาย เป็นชีวิตที่เรียบง่ายและ slow life สุดๆ ได้รู้จักมุม slow life ของแม่อูมไปแล้ว มาดูมุมน่ารักน่ารักบนโซเชียลของแม่บ้างบอกเลยว่าเด็กๆ ได้ดูยังต้องหลีกทางให้แม่เดินเลยทีเดียวกับคลิปล่าสุด ใน TikTok ของแม่ที่ได้ลงภาพจากหนังเรื่องทองพุงโคกโพ เมื่อ 45 ปีที่แล้วบอกเลยว่าแม่สวยมากๆ ตามเทรนด์บ้างจ้า 45 ปีผ่านไปทองพุงโคกโพ ซึ่งหลังจากที่แม่อูมลงไว้มีคนดูเกือบ 2 ล้านคน ภายในระยะเวลากว่า 15 ชั่วโมง และคอมเมนต์ น่ารักน่ารักกว่า 7,000 คอมเมนต์ ซึ่งแม่บอกว่าขอบคุณจ้าลง TikTok 15 ชั่วโมงคนดูล้าน500,000กว่ากว่ากดหัวใจเกือบ 200,000 คอมเมนต์1,700กว่ากว่ายังเซฟคลิปไปอีก 4,000 กว่ากว่าผู้เฒ่าชื่นใจยิ้มได้ในภาวะเช่นนี้ขอบคุณที่รักกันนะคะ คลิกชมคลิป เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews